โอ้ my god ไม่มีไม่ได้แล้วทุกคนทีวี TCL ตอนนี้นะฮะบอกเลยเปิดตัวรุ่นใหม่อลังการมากทุกคนต้องเล่นใหญ่สุดๆเลยนะ
อยากให้ทุกคนได้ดูคลิปจนจบนะครับผมแล้วคุณจะรู้ว่าโอ้โหมีทีวีหลายรุ่นที่น่าสนใจมากจริงนะทุกคน
เฮ้ย
เรามาเริ่มดูกันที่รุ่นนี้นะฮะ Q6C นะผมโอ้โหเล่นเกมก็มัน
มันต่างกับรุ่นอื่นๆยังไงบ้างครับผมนอกจากเล่นเกม
อ๋อรุ่นนี้เป็น Q6C ครับ เป็นพรีเมียม
ครับ
QD mini ครับ
อือฮึ
เหมาะสำหรับ เล่นเกมพวกที่มันมีทำให้ภาพมันไหลลื่นครับพวกเกมรถแข่งเกม
อ๋อ
shooting อะไรประมาณนี้ครับ
ครับผมอ๋อราคาต่างๆนี่คือแรงไหมพี่แบบพอได้
ครับผม โอ้ยนี่ราคาไม่สูงนะครับ
รอหรือว่าได้เลยใช่ไหม
ราคาไม่ถึง 20,000 นะครับผม
เดี๋ยวนี้เนี่ยทีวีราคา 20,000 กว่าๆนี่คือแบบมากคุณภาพจริงๆนะทุกคน และในงานเนี่ยนอกจากจอทีวีเนี่ยเขายังมีจอมอนิเตอร์นะฮะที่มีความโดดเด่นไม่แพ้กันเลยนะทุกคน แต่ที่บิ๊กเบิ้มสุดนะฮะคือพี่ทีวีเครื่องนี้เลยครับผม 115 นิ้วคุณพระนะ คือแทบจะเป็นโรงหนังที่อยู่ในบ้านตัวเองแล้วทุกคน เสริมทับด้วยระบบ AI ที่ทันสมัยมาก
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
อ๋อ ผมมันดีมากเลยอะทำยังไงดีหรือผมอยากจะได้ทีวีเครื่องนี้จังเลยครับ
โอ้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าเครื่องนี้ถึง 98 นิ้วเลย
โอ้ my god แต่คือ่เต็มกำแพงเต็มบ้านเลยโอ
ใช ใช่ค่ะ ตัวนี้บอกว่าได้เทคโนโลยีที่แบบว่าแบบดู
้
contrast ได้สูงขึ้น ไม่ใช่แค่จอใหญ่อย่างเดียวนะคะเรามาพร้อมกับเทคโนโลยี
ครับผม
QD Mini LED เป็นการผสมผสานอย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นการ contrast ภาพในเรื่องของการควบคุมแสง
อ่า
นะคะหรือสีให้เสมือนจริงมากยิ่งขึ้น เวลาเราดูหน้าจอใหญ่แล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ลืมรายละเอียดของภาพแล้วก็ความสว่างใช่ไหมคะ
อืม
ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ
ครับผม
โดยเขาผสมผสานระหว่างข้อดีของQLED นะคะแล้วก็ตัว OLED มาด้วยกัน
อืม
ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นภาพนิ่งภาพจะไม่เบลอแล้วก็อายุการใช้งานยาวนานมากยิ่งขึ้น
โอ
ใช่ค่ะ
้ว้าว
แล้วก็ตัวนี้ถ้าเป็นสาย gaming ก็ตอบโจทย์เลยนะคะ เพราะว่าอัตรา
เล่นเกมลื่นด้วยไหม
ใช่ เพราะว่าอัตรา refresh ดันได้ถึง
เออ
144 เฮิร์ตซ์ด้วยกัน
โอ้โหดูดิตาแตกทุกคนโอ้ my god ดูดิ
ค่ะ
เหมือนสามมิติเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้อง
แบบไม่ต้องใช้แว่นเลย
ใช่ ถ้าดูนานๆ
อ๋อ
หรือว่าแบบว่าเป็นคอหนังดูซีรีส์นานๆเนาะต่อเนื่อง 3-4 ชั่วโมง
เออ
เราก็รู้สึกว่าเพลิดเพลินจนลืมแบบอุ๊ยฉันดูทีวีนานถึงขนาดนี้ได้หรอ
อ
มันทำให้เราแบบได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นจนลืมเวลา
ื ม อืมโอ้ไม่นี่คือทีวีที่เราต้องการเพราะว่าผมเป็นสายดูหนังดูซีรีส์อยู่แล้วแบบดูอันนี้คือภาพจะลื่นแสงจะมันไม่แบบทำให้ตา burn out อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบ
ถูกต้องค่ะ
โอ้
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการควบคุมแสงได้ดีเนาะเวลาแบบถ้าจอหรือว่าเป็นจอดำเขาก็จะแบบดำค่อนข้างสนิทนะคะ
อืมอืมอืม อืมครับผมโอ้
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าได้จอใหญ่ด้วยรายละเอียดสวยด้วย แล้วก็มาพร้อมกับนี่เลย AIPQ Pro Processor นี่ค่ะ
โอ้ ทุกคนนี่มันใช้ความเป็น AI มาร่วมด้วยนะฮะเป็น AI contrast ยังไงบ้างครับเนี่ย 6อย่าง
ใช่ ค่ะสำหรับ AI Contrast ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการควบคุมแสงความสว่างความมืดได้ดี
อืม ครับ
ส่วน AI Color ก็ช่วยในเรื่องของสีให้มีสีสันชีวิตชีวามากขึ้น
เนี่ยเห็นชัดเจนเลย
นะ เห็นไหมนะคะ
โอเค
ขนาดเราดูใกล้ขนาดนี้เรายังรู้สึกแบบว่า
เออ
มันเก็บรายละเอียดสวยจริงๆนะคะ
จริงจริงครับผม
แล้วก็มาในส่วนของ AI Clarity ตัวนี้ก็ถ้าตรงไหนแบบรายละเอียดเล็กๆ จุดเล็กๆเขาก็ไม่ทิ้งนะคะเขาก็จะเก็บให้ทุกมุมให้เราได้รู้สึกแบบสบายตามากยิ่งขึ้น
อืม อืม
ส่วน AI Motion ก็จะดูแลควบคุมในเรื่องของการภาพกระตุกจะได้ไหลลื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ AI HDR เนี่ยตัวนี้ก็จะทำให้ภาพมีชีวิตชีวา
อื ม
แล้วก็มาพร้อมกับ AI Scene ตัวนี้ก็จะทำให้ภาพแบบดูแล้วก็ทำให้รู้สึกแบบว่าส บายตามากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
ไม่เลยดูนวลตาเนาะดูแล้วแบบว่าดูใกล้ๆก็ไม่แสบตานี่คือทีวีเครื่องแรกเลยนะที่ผมอยากจะดูใกล้ๆขนาดเนี้ยเพราะปกติผมจะอยากแบบยิ่งจอใหญ่ผมอยากจะยิ่งดูห่างๆแต่นี่คือแบบอยู่ใกล้ๆก็ไม่ขัดตาทุกคนคือแบบโอ้ไม่
ใช่ ค่ะ เนาะ อ่า มันคมแล้วก็สวยเสมือนจริง
ที่สำคัญคือมันเหมือนมันปกติเวลาเราดูอย่างเงี้ยจอสว่างเงี้ยมันจะแสบตาดูแล้วมันแบบดูแป๊บเดียวผมก็จะปวดตาแล้วแต่อันเนี้ยผมรู้สึกว่าแสงเนี่ยมันเหมือนมันปรับให้เข้ากับลูกตาเราแล้วเหมือนเสียงถ้าเรายืนตรงไหนมันจะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ไปตามเราด้วยไหมฮะอันนี้ผมไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า
เรียกได้ว่ามันก็เก็บรายละเอียดแทบจะทุกจุดอะค่ะเนาะปกติเราดูทีวีแล้วก็
อ่า
center เราอยู่ตรงกลาง
อืม ใช่ใช่
แต่ถ้าเราแบบมุมนี้อย่างเงี้ยค่ะเราก็มองเห็นได้ทุกจุดจากฝั่งขวาไปซ้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
สักเครื่องเนาะ
อ๋อ เนี่ยต้องโดนทั้งเครื่องแล้วทุกคน ติดอยู่อย่างเดียวตอนนี้คือ ที่ไม่พอ <laughs> เพราะมันใหญ่มากเลยทุกคนอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าอันนี้สมมติว่าอ่ะเรารู้สึกว่ามันใหญ่มากทีนี้เราเอาเล็กกว่านี้อันนี้คือกี่นิ้วครับ 70กว่า
อันนี้คือ 75 นิ้วค่ะฝั่งนี้
75 นิ้วโอเคเพราะว่าอันนี้คือ90กว่าใช่ไหมฮะ
ค่ะ98 นิ้วฝั่ง
แล้ว75นิ้วมันยังไงบ้างครับเนี่ย
อ่า
มันต่างเทคโนโลยีมันต่างกันมากไหมในเชิง
75 นิ้วก็จะเป็นรุ่น Q74 นี่นะคะ
โอเคถ้าอย่างนั้นขออนุญาตส่งต่อเลยครับผม
ได้เลยฮะ
ขออนุญาตนะครับอันนี้
ซึ่งจะบอกว่าตัว Q7C อ่ะจะมีความเขาเรียกว่าสเปคที่สูงมากกว่า
อืม
ท็อปมากกว่าหนึ่งเลยฮะเรื่องความสว่างนะฮะความสว่างคือตัวนี้สามารถดันนะฮะได้ถึง
ครับ
3,000 nit ซึ่งใครเป็นสายกลางแจ้ง
อืม
ใครชอบดูทีวีห้องหน้าต่างเยอะๆหน้าต่างเยอะๆแสงเข้าเยอะๆตัวนี้จะเหมาะมากๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ฮะลำโพงเป็นลำโพงที่เป็นลำโพงฝั่งยุโรป
อ่า โอ้ ครับผม
มีความกระหึ่มความกังวานมากกว่า แล้วก็ เรียกว่าราคาสูงมากกว่าฝั่งนี้ถ้าเป็นตัว Q6C ฮะจะเป็นตัวเหมือนกับตัว 98 นิ้วที่ดูไปเมื่อกี้
Q6C ก็คือจะเป็นตระกูลเดียวกับอันนู้น
ใช่เพราะว่าตัวนี้มี55จะถึง
อ่า
98 นิ้วแต่ว่าตัวนี้จะมีอยู่แค่
อืมครับ
2 ไซส์ฮะเป็น 75 กับ 65 มันจะมีความท็อป
อ่า
ถ้าต้องพูดว่าตอนท็อปต้องตัวนี้ฮะ
ถ้าตัวนี้จะเป็นตัวท็อปกว่า
ใช่ฮะตัว
อ่า
Q6C ตามเลขเลยฮะ 6 แล้วก็เป็น 7 เลย
อันนี้คือ Q7C
ใช่ครับ
นู่นคือ Q6C จำเลขรุ่นไว้นะทุกคน
ใช่ฮะ
Q7C เนี่ยสีก็จะมีความคมกว่าละเอียดกว่าใช่ไหม
ใช่จะมีโซนสีที่เยอะกว่า
อ่า
การรองรับสีได้มากกว่าแล้วก็การเก็บขอบเนี่ยเขาจะมีขอบที่เนียนมากกว่า
อืม อื
ใช่ครับ จะสังเกตว่าหลายๆคนเคยดูทีวีแล้วแบบสีเนี่ยจะมีความฟุ้งๆ
ม
เวลาตัดขอบดำขอบขาวจะไม่ค่อยชัดแต่ตัวนี้เขาเราเก็บขอบให้แล้วเรียบร้อยแล้ว
อืมอืมอืม
AI ให้เรามีให้ฮะ
อ๋อ แปลว่ามันจะแบบว่าทำให้อัตโนมัติเลยก่อนที่จะมาสู่สายตาเรา
เราไม่ต้องปรับอะไรเพิ่มเติมเลย ใช่ฮะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ AI มันฉลาดขนาดนี้นะทุกคน
ต้องฮะ
โอ้ my god เออแล้วตอนนี้เขามีแบบว่ามีโปรหรือมีอะไรยังไงบ้างไหมฮะแบบนี่อยากได้แล้วเนี่ยอะไรอย่างนี้อาจจะพอติดที่บ้านได้นะฮะเออ
เลิศ
เขาจะเริ่มขายหรือเริ่มอะไรยังไงบ้างนะ
มีหลายคนที่มาสอบถามเยอะมากๆเรื่องตัวนี้ซึ่งจะจำหน่ายในไม่ช้านี้แล้ว
ครับครับ
ตอนนี้ตลาดแพลตฟอร์มของทางแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยเริ่มลงขายไว้แล้ว
อ่า เนี่ยสโนไวท์ก็มาเนาะแล้วสังเกตว่าสีผิวอันเนี้ยกับอันเนี้ยจะต่างกันเลยอันนี้จะมีความ
ใช่ skin tone
skin tone ที่ค่อนข้างแบบ สีเนื้อก็คือเนื้อเป็นเนื้อเลยแต่น่าจะเห็นความแบบซีดนิดนึงนะฮะ
ใช่ฮะ อ่า
ตาคนทั่วไปอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าถ้าเราเป็นนักทำหนังนักดูหนังอยู่แล้วเนี่ยเราจะแยกออกก็จะเห็นชัดเจนเลยว่า layer ตรงเนี้ยมันมีความแบบคมมากขึ้นมากกว่าตรงนั้น
แต่ที่ชัดเจนคือตัวเนี้ยถ้าสังเกตห่างๆฮะ
เราไม่รู้
ฝั่งนี้จะมีความที่ matte มากกว่า ตัวนี้จะมีความที่เป็นความกระจกมากกว่า ฉะนั้นเนี่ยการแสดงสีได้เต็มที่มากกว่าฝั่งนี้จะไม่กักฝั่งนี้จะมีความแบบว่ายังมีความติดฟ้าๆนิดนึงนะจะเห็น
ครับ
ใช่นี่เป็นตัวของกระจกหน้าจอนะครับ ใช่
ครับ
ถ้าสังเกต
โอเคเลยครับผมสนุกมากเลยครับผมขอบคุณมากเลยครับผมรู้สึกว่าอยากจะได้ทั้งสองตัวเลยทำยังไงดีเนี่ย
ยินดีมากเลยครับ
สุดท้ายโชคดีนะฮะที่วันนั้นเขามีการแข่งขันทำคลิปพอดีนะ แล้วผมก็ได้รางวัล Best Content Award นะทุกคนร่วมกับหลายๆท่านนะฮะ ก็เรียกได้ว่าได้ทีวีกลับบ้านเลยทุกคน โอ้โห จะได้ใช้ทีวี TCL แล้ว
ทันสมัยมากทุกคนทีวีมันแบบว่าโอ้ my god มากแต่ว่ามันไม่ใช่แค่ทีวีนะทุกคนแอร์ที่เห็นอย่างนี้สั่งงานได้นะฮะ เฮ้ TCL เปิดแอร์ โอ้ my god ทุกคน